ถ่ายคุณหมอหน่อยไม่ค่อยได้ถ่าย นะครับมา ไป สิบสองไปสิบสองไปเซตสุดท้ายไปเอ๊บ หนึ่งครับช้าๆสอง สาม สี่ ห้ามา ลงหายใจเข้าขึ้นออกหก ไป เจ็ด แปด แปด เก้าอือหือเก้าไม่ค่อยดีอีกครั้งหนึ่งมาอยู่มาอยู่ เอ๊บ โอเคสิบดีกว่าครับ
ผมหมดจริง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ผมดันไม่ขึ้นเลย
ถือว่าเก่งแล้วครับเล่นได้ตั้งชั่วโมงหนึ่ง กินอะไรดีครับคุณหมอกินอะไรต่อไปดีเรามา คุยกันเรื่องอาหารกินกันดีกว่า เมื่อกี้ผมสั่งอะโวคาโดไว้เดี๋ยวผมต้องไปเอา แก้วหนึ่ง แค่นี้ยังคิดไม่ออกเขาบอกว่ามะพร้าวหมด
อ๋อว่าเป็น
เป็นไงครับไหวไหมครับ
แปด
ไหวไหม ใช่แรงจะหมดนิดนึงนะครับ
เครื่องแล้วแต่
มือมันเบาไงมันก็จะยกไม่ไหวไง เดี๋ยวจะขอแพงท่าหนึ่งแล้วก็พอละ อ่ะให้คุณหมอพักก่อน
เล่นหลังหลังแข่งนะครับหรือว่า ไม่น่าทัน
ไม่ทันไม่ทันพรุ่งนี้พรุ่งนี้
แข่งยังไงดี
ยากๆเหนื่อยๆ นะครับขาอยู่บนมืออยู่ล่าง
มือเป็น มือเหยียดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ขาอยู่บนมืออยู่ล่าง เก่งหน้าท้องไว้ก้นต่ำๆอันหนึ่งนาทีเริ่ม แข็งๆไว้ เอาลองดู นะครับสรุปคุณหมอจะกินข้าวไหมครับเนี่ย เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลไหนฮะ
ไปธนบุรีบำรุงเมืองครับ
บำรุงเมืองเลยเหรอฮะ หัวเฉียวแถวนู้น
ใช่ครับผม
แข็งๆไว้เกร็งหน้าท้องครับหลังแอนนะ หลังแอนไปหน่อยยกก้นขึ้นอ่าเกร็งหน้าท้องไว้ แข็งๆไว้ นะครับหายใจเข้าออกยาวๆ ไม่ค่อยดีหลังเริ่มแอนละ ให้มันม้วนสะโพกนิดหนึ่งอย่าไปพับลงตรงๆอ่า เริ่มไม่ไหวเวลาหมดแรงก็จะโฟกัสไม่ได้ หายใจ สั่นละนะครับผมขอสิบวิคุณหมอลองสิบวิมา ห้า สี่ สาม สองหนึ่งโอเคพอครับ เอาพอครับพักกับหมอนั่งพักเลยครับ ติดไมค์นิดนึงเพราะเมื่อกี้เราเมาส์มอยเรื่องอาหารของกินกัน กินอะไรกันดี
ผมยังคิดไม่ออกเลย อาจจะไปกินข้าวมันไก่
จริงๆถ้าพระรามแปดเนี่ยแถวนี้ร้านดังๆก็จะมี คั่วไก่
อ๋อครับ
ที่ผมบอกแถวหลังวัด อมรตรงข้างๆวัดบางยี่ขัน
ครับ
แล้วก็ ซุกี้แคนตันตรงใต้สะพานอ่ะกลับรถ
สุกี้แคนตัน
ก็เลยพิซซ่าถั่วลันเตาคุณหมอมา
อ่าครับ
อยู่ซ้ายมือ
ครับ
อันนี้อร่อยราคาพอๆกับ เอ็ม เค เลย
แต่สุกี้ผมชอบโรงพยาบาลธนบุรี มามายังไม่เคยไปลองนะครับ
ที่คุณหมอส่งมายังไม่ได้ไปลองเลย
ใช่โรงพยาบาลธนบุรี ตรงพานนก ในซอยโรงพยาบาลธนธนบุรีอะครับมันมีสุกี้เจ้าดังเลย เป็นสุกี้ที่ขายริมฟุตบาทเลยเปิดขายแค่ตอนเย็นอันเนี้ยต้องไปลองเลยดังมากทุกคนรู้จัก สุกี้โรงพยาบาลธนบุรี
เดี๋ยวคราวหน้าไปผมจะวิ่งไปกินดีกว่า
เออวิ่งไม่ได้นะครับ
วิ่งไปได้ไม่ไกลมาก
แค่โรงพยาบาลธนบุรีเองพานนกเอง
ใช่แต่ต้องดูว่าปิดกี่โมง สี่ทุ่มอะไรมั้ยสามทุ่ม
ไม่ผมไม่แน่ไม่ไม่น่าดึกขนาดนั้น
แต่คุณหมอเคยกินแล้ว
กินบ่อยครับกินบ่อยคือคนอยู่แถวนั้นนะจะรู้จักเป็นอย่างเดียวสุกี้โรงพยาบาลธนบุรี ขายเย็นๆนะครับแบบสี่ห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยสองทุ่มหน่อยๆห้องปิดแล้ว
แล้วสรุปตอนนี้คุณหมอจะกินอะไรฮะ
วันนี้เหรอครับ
ค่อยไปหาที่โรงพยาบาล
น่าจะไปหาแถวโรงพยาบาล
ก็ได้แซนด์วิชอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับแถวโรงพยาบาลมันจะมีร้านข้าวมันไก่อะไรอะข้าวมันไก่ประตูน้ำอะไรสักอย่าง
ข้าวมันไก่ประตูน้ำ
เนี่ยน่าจะชื่อประมาณเนี้ยฮะ ไปซื้อไก่สับ
ที่เขาจะทุบแบนๆน่ะ
ใช่ใช่ครับ อาจจะไปซื้อไก่สับแล้วก็มากินกับข้าวสวย
Healthy ซะละ เงยหน้าขึ้นครับช้าๆพับศอกไปข้างหลังครับหมอ อายืดดีๆเอ็นไปด้านข้าง อ่าเอ็นตัวมาทางผมเอ็นเยอะๆหน่อยครับโทรศัพท์เข้านะเนี่ย อีกข้างหนึ่งครับ ผลักไปข้างหลังก่อน ผลักไปข้างหลังแล้วค่อยเอ็น แล้วค่อยๆเอ็นเบาๆ แต่ถือว่าแรงก็ไม่ได้แย่นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เล่นต่ำกว่าสิบห้าโลอันนี้คือผิดปกติอันนี้คือปกติ ปกติคุณหมอกดหลังออก มือประสานกันนะครับสองข้างเอ็นไปด้านข้าง ต่ำๆยืดลำตัวไป ช่วงนี้ที่โรงพยาบาลมีคนป่วยเป็นโรคอะไรเยอะๆบ้างครับช่วงนี้
ช่วงนี้แหละครับช่วงนี้โควิดกันนะครับ
โควิด
ใช่ครับ หลังสงกรานต์นี้โควิดมาเต็มเลย
ตอนนี้คือสายพันธุ์อะไรฮะ
ตอนนี้ก็โอมิครอน เอ็กซ์ บี บี
โอไมครอน เอ็กซ์ บี บี โอ้โห ไปไกลแล้วคันนี้นะครับ มองมาข้างหลัง แสดงว่าคนป่วยโควิดเยอะเลยช่วงนี้
ช่วงนี้นะครับ
เด็กหรือผู้ใหญ่ครับ
ทั้งเด็กทั้งทั้งผู้ใหญ่เลยครับแต่ว่าอาการมันจะไม่ค่อยรุนแรง
เอาอย่างนี้โรงพยาบาลก็ห้องพักเต็มเลยดีครับ
ไม่ครับเพราะว่าอาการมันไม่ค่อยรุนแรงครับส่วนใหญ่
ไม่รุนแรงก็คือ
ไม่ต้องแอดมิท
ไม่ต้องแอดมิดแต่ก็สามารถแพร่เชื้อได้ยังไง
ใช่ครับก็
ก็คือติดก็ติด
ปกติก็มารับยากับกับกินอะไรอย่างเงี้ยครับ ตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์มาเนี่ยจริงๆก่อนสงกรานต์หน่อยๆเริ่มมาแล้วแล้วพอสงกรานต์คนไปเที่ยว
สงกรานต์ก็สัมผัสกันใหญ่เลย
ช่วงนี้ก็จะมีคนป่วยมามีไข้ไอน้ำมูกนึกว่าไปเล่นน้ำสวอปไปก็เจอว่าเป็นโควิด แต่ว่าความรุนแรงหรือความตื่นตัวมันลดลงเยอะครับรับยากลับบ้าน
รับยากลับบ้าน
ไม่ไม่ไม่ซีเรียสมาก ส่วนใหญ่ไม่ค่อยนอนโรงพยาบาล
ไม่ค่อยนอนโรงพยาบาล โรคติดเชื้อก็มีโควิดมีอย่างอื่นไหมครับนอกจากโควิด
ไข้หวัดใหญ่ครับ
ไข้หวัดใหญ่ก็ยังคงอยู่
ไข้หวัดใหญ่เริ่มกลับมา
แล้วคุณหมอเลิกงานกี่โมงครับเนี่ยทุ่มหนึ่งเนี่ยแล้วเช้าพรุ่งนี้เหรอฮะ
เอ่อเลิกหกโมงเช้าครับ
หกโมงเช้าแล้วก็ทำงานทีหนึ่งกี่โมง
แปดโมงครับผม
โอ้โหหกโมงเช้าแล้วแปดโมง
มีเวลาสองชั่วโมงในการเดินทาง
ขอบคุณครับ
ครับพรุ่งนี้ห้าห้าโมงนะครับ
พรุ่งนี้เจอกันห้าโมงครับพฤหัสห้าโมงวันศุกร์ห้าโมง สวัสดีครับคุณหมอ ติดไมค์นิดนึงว่าจะเมาท์มอยเรื่องอาหาร หาอะไรกินตอนนี้ ในหัวโค้ชหิวข้าวมากกินข้าวตอนบ่ายสามแล้วก็สอนเสร็จแล้วก็หิวอีกแล้วอ่ะสอนยังไม่เสร็จเลยอ่ะสามโมงครึ่งหิวแล้วก็เลยเอ๊ะกินน้อยไปหรือเปล่า งงเหมือนกัน ครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะเออหิวข้าวแสดงว่าพลังงานไม่เพียงพอเดี๋ยวตอนนี้สั่งอะโวคาโดปั่นไปแก้วหนึ่งนะครับก็คืออยู่ตรงพระรามแปด ไลน์ไปสั่งไว้แล้วก็เดี๋ยวเราขี่ไปเอาเดี๋ยวก็กลับมาสอนตอนทุ่มหนึ่งตอนนี้หกโมง นะครับสอนเสร็จแล้วก็คนหกโมงเนี่ยที่เป็นออนไลน์เนี่ย cancel ติดธุระผมก็เลยว่างผมว่างเสร็จผมก็เลยหาอะไรกินก่อนแต่ปกติส่วนตัวผมชอบกินอะไรเย็นๆแบบสมูทตี้สมูทตี้ผลไม้อะไรเงี้ยแต่ต้องไม่อ้วน นะผมก็เลยสั่งอะโวคาโดไว้แล้วก็ผม ซื้อสารให้ความหวานนะครับพวกหญ้าหวานสเตเวียเนี่ยฝากไว้ที่ร้านเลย เวลาเขาทำเขาก็จะใส่ให้เลยเขาก็จะไม่ใช้นมข้นหรือว่าใช้ พวกน้ำตาลที่ร้านนะครับอันนี้คือง่ายๆเทคนิคในการหลีกเลี่ยงของกินนะครับวันนี้สภาพผมจะเบลอๆนิดนึงเพราะว่า มันง่วงนอนไม่รู้เพราะแดดหรือเพราะอะไรหรือเพราะว่าเล่นขามั้ง เล่นขามาตอนเช้าก็เลยเพลียๆนิดนึง นะครับเดี๋ยวสอนนักเรียนอีกคนนึงก็เป็นคุณหมอเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นหมอติดเชื้ออีกคนนึงเป็นหมอเภสัชตอนทุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็จบวันนี้มีแค่นี้ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ นะครับมีอะไรจะคุยนะฮะเหมือน เหมือนมีคำถามหนึ่งที่ ทุกคนพิมพ์ไว้เขาพิมพ์บอกว่า ออกกำลังกาย อยากได้เพื่อนออกกำลังกายจังเลยถ้าคุยเรื่องนี้ผมคุยได้ยาวเลยเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่มีเพื่อนออกกำลังกาย นะครับเพราะว่าออกกำลังกายเนี่ย เราจะต้องรอให้เจอเพื่อน จะต้องรอให้มีเพื่อนวิ่งจะต้องรอให้เจอเพื่อนไปเล่นโยคะถึงเราจะเริ่มออกอันนี้ยาก เราต้องพาตัวเองอ่ะไปในสถานที่ที่เขา มีคนเล่นอยู่แล้วพาตัวเองมาสมัครฟิตเนสเดี๋ยวเราก็จะเจอสังคมที่มันใกล้เคียงกับเราเอง แล้วเขาก็คุยกันคุยแล้วถูกคอหรือเปล่าก็เริ่มสนิทกันเป็นเพื่อนกันก็จะแลกเปลี่ยนความรู้กันจะชวนกันพาไปทำในสิ่งดีๆ นะครับอย่าไปคาดหวังกับคน อื่นนะครับไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะครับถ้าเราจะต้องการเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวิ่งคืนนี้ถูกไหม ทำไมพี่คนนี้ก็ไม่ว่างพี่ตั้มก็ไม่ว่างพี่นัทก็เจ็บขาโทษคนนู้นโทษคนนี้ เราไม่ได้วิ่งสักทีเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องทำตัวเองก่อนเริ่มต้นที่ตัวเองก่อน อยากออกกำลังกายให้เปลี่ยนแปลงที่ตัวเองอย่าไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นอย่าไปคาดหวังคนอื่นอย่าไปคาดหวังกับแฟนกับเพื่อนกับพี่น้องกับพ่อแม่เราทำตัวเองให้เต็มที่ก่อนนะครับพอเราเปลี่ยนแปลงเราสุขภาพดีแล้วเดี๋ยวคนรอบตัวมันจะดึงดูดเข้ามาเองนะครับเพราะฉะนั้น เพื่อนมีได้ไม่มีก็ได้ นะครับอย่าไปเครียดขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวผมไปกินอะโวคาโดก่อนนะครับอันนี้คลิปคือถ่ายเล่นๆนิดหนึ่งถ่ายให้ดูว่าคุณหมอยังสอนอยู่นะไม่ได้หายไปไหนนะครับบ๊ายบาย